สวัสดีครับ เล่นฮอตวันหยุด นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากฮอตไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากฮอตขั้นเทพออนไลน์ ก็จับคู่มาเจอกับท่านแจ็คนะครับ ท่านแจ็คก็มาด้วย หมากคว่ำน่าจะเป็นของโจรนะครับของโจร ไก่เก้าฟ้าก็เป็นรูปมาตรฐานนะครับ standard นะครับ แปรขบวนมาแบบนี้นะครับของ หมากหงายนะครับ ก็วันหยุดนะครับ ก็ฝึกสมองประลองปัญญานะครับคลายเครียดนะครับ เหนื่อยจากหน้าที่การงานกันมานะครับ ก็ มาเล่นหมากฮอตกันครับยกหางขึ้นไปโดนต่อตัดข้างนะครับ ก็กินกันไปครับ จังหวะนี้เอาไงดีแทรกกินเลยไหมนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ แล้วก็ แทรกเขากินไปเลย โอ้ต่อสู้จะหนีหรือเปล่าหนีแล้วต่อทิ้งนะครับ ต่อตัดข้างมาอยู่มุมหมดเลยนะครับ แบบนี้ยก หัวขึ้นไป แต่แทรกเข้ามาจะเข้าฮอตแล้วก็ฆ่าฮอตนะครับ ทำลายฮอตทำลายเบี้ยทิ้งนะครับ ต่อตัดไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้มาดักตัวนี้โยนปั๊บ3เท่ากัน ไม่เอาดีกว่าครับ เดินไปตัวนี้ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับในตำแหน่งนี้ พยายามจะยิงสามแต่คู่ต่อสู้ก็น่าจะรู้นะครับ คนเล่นหมากกองโจรนี่เขารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าในการโดนกินสามเนี่ย ยากครับนะครับ จะกินสามคนที่เล่นกองโจรนะครับ ก็จังหวะนี้ก็ต่อกันไปครับนะครับ จะวิ่งมาเข้าฮอตหรือเปล่าเบอร์17อ่ะ13มา17เข้าฮอตเราอาจจะเหวี่ยงนะครับเหวี่ยง ฟืดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ขึ้นทางด่วนครับนะครับ คู่ต่อสู้จะมาหรือเปล่าเหมือนคู่ต่อสู้จะรู้นะครับ ไม่ยอมนะครับเขากินแบบนี้ก็ปล่อยให้กินเนาะหรือว่าเข้าฮอต ปล่อยให้กินดีกว่านะครับ เดินเข้าฮอตก็ได้ครับเดินหนีก็ได้ครับก็ปล่อยให้กินไปดีกว่าครับ เล่นกันขำๆนะครับ สนุกสนานนะครับ คู่ต่อสู้ก็เข้าฮอตเหมือนกันแล้วก็ไปเข้าฮอตครับ คู่ต่อสู้ทำท่าจะเข้าฮอตแล้วนะครับ ก็เดินมา27แล้วกันนะครับ คู่ต่อสู้เดินตัวนี้ จริงๆคู่ต่อสู้เข้าฮอตได้เลยนะ แต่คู่ต่อสู้ไม่เอานะครับ ก็เดินไปกันไว้ครับ ขอโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับไก่เก้าฟ้าไม่ใช่คนเก่งนะครับหมากฮอตนะครับ เดี๋ยวนี้มีแต่คนเก่งๆเยอะแยะไปหมดนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อประมาณสัก25 ปีที่แล้วครับ20 ปีที่แล้วนะครับ สมัยก่อนจะเก่งได้ต้องไปซื้อตำรานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เคยไปซื้อตำราของอาจารย์ เปียกโพธารามนะครับ ผู้ที่มีชื่อ ในด้านปิดตาเล่นนะครับหันหลังให้ด้วยนะครับ สุดยอดนะครับอาจารย์เปียกนะครับ คู่ต่อสู้เข้าฮอตแล้วครับเราก็ไปครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงต่อครับ หมากฮอตเป็นเกมที่จบไวนะครับถ้าเราทำลายฮอตฆ่าฮอตแล้วมันก็ทำให้เกมจบไวมากนะครับคู่ต่อสู้เวลาจะหมดนะครับต้องรีบเดินนะครับเราก็จะบวกอีกประมาณสัก10 วิ 15 วินะครับ เราก็เดินเข้าฮอตครับเรียบๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ คู่ต่อสู้เดินครับเราก็เดินเข้าฮอตนะครับ หรือว่าจะเบียดเข้าไป เดินเข้าฮอตดีกว่าครับ เข้าฮอต3ตัวเลยไหมนะครับ จังหวะนี้ ออกมาหน่อยไหม ปึ๊บ ออกมา ดักฮอตก่อน แหมไล่ตีแมวนะครับไล่ตีแมวครับหนีดีจังเลยครับคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับ เอาไงดี ไป เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งอ่ะโยกไปดีกว่าครับ คู่ต่อสู้เปิดตูดมาแล้วนะครับ เปิดตูดมาแล้วก็ ดันเบี้ยเข้าไปนะครับดันเบี้ยเข้าไปก็ดี คู่ต่อสู้ก็โยกครับโอ้โหเอาฮอตไปซ่อนนะครับ ไปซ่อนเอาไงดีเอ่ย โยกไปครับ จะต่อทิ้งไหม จะเดินออกมาเดินออกมานะครับ เดินออกมาก็ ดันเบี้ยขึ้นไปอีกก็ดีนะครับค่อยๆบีบไป เข้าฮอต3ตัวเลยดีกว่านะครับ เอาฮอตมาจะทำลายฮอตแล้วนะครับคู่ต่อสู้หนีครับหนีก็วิ่งเข้าฮอตไป มีตัวมากกว่าครับนะครับเราก็สนุกสนานกันไปนะครับ ก็เหมือนเล่นกับเพื่อนฝูงนะครับ ขำๆกันไปนะครับคู่ต่อสู้จับกินนะ จับกินก็ เดินเข้าไปครับ เข้าฮอตมีฮอต3ตัวแล้ว คู่ต่อสู้ยกตัวนี้มาเราก็จับก้นนะครับจับก้นจับตูดนะครับจะกิน2นะครับ คู่ต่อสู้ต้องเสียตัวหนึ่งแล้วล่ะกิน1ตัวครับ กินขึ้นไป คู่ต่อสู้จับกินอีกนะครับกินอีกก็ไป โอ้โหมี3ตัวนะครับขยับมาครับ ดูว่าฮอตตัวนี้จะพิ้วขนาดไหนนะครับ ก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่า3ฮอตนะครับคู่ต่อสู้ก็เลยยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับ ขำๆกันไปนะครับเรามาเติมมาต่อกันเกมที่2นะครับ ขึ้นมาหงายขึ้นไปครับนะครับดันขึ้นไปเรื่อยๆย่อขึ้นไป คู่ต่อสู้เป็นทรง5แต้ม น่าจะเป็นกองโจรเหมือนเดิมนะครับดูทรงแล้วนะครับ ขึ้นหัวไปครับ เราก็เป็นมาตรฐานเดินหลังแล้วกันครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆ มาตัวนี้ก็ขึ้นไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หมากฮอตไทยไก่เก้าฟ้านะครับถ้าชอบหมากรุกครับก็ขอฝากอีกช่องนึงนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ โดนต่อให้กิน2ไปเลยนะครับไปครับ2เท่าครับ ถ้าภาษาบ้านๆเนี่ยเล่นตามตลาดตาม วินมอไซค์นะครับที่เล่นๆกันก็จะบอกกับ2บ้านนอกนะครับมีการหยอกล้อ นะครับกันนะครับจังหวะนี้ยกหัวขึ้นไป คู่ต่อสู้เดินตัวนี้นะครับ เสียดายจังนะครับ ก็ คู่ต่อสู้พยายามจะล่มหรือเปล่านะครับตัวมุมฝั่งขวามือ ของเราเนี่ยตัวล่างสุด ตัว ของเขาล่มได้นะครับ จังหวะนี้ ไม่ใช่แต้มล่มแล้ว เราก็ต้องหนีไป19คู่ต่อสู้ก็ยังมีแต้มล่มอยู่นะครับ ถ้าเราต่อ10เนี่ยต่อปั๊บปั๊บปั๊บกินขึ้นไปเขาล่มเลย นะครับ ตกหมายเลข7ถ้างั้นเราไม่เดินตามแผนดีกว่าครับนะครับ แล้วก็ เอาแบบเรียบๆครับ ช้าๆได้พระเรียบงามนะครับก็เดินเข้ามุมดีกว่าเพื่อความปลอดภัยผมว่า เล่นกระหมักกองโจรนะครับถ้า กองโจรล่มไม่กลางกองโจรมีสิทธิ์ แพ้กับเสมอนะครับ แต่ก้าวฟ้าก็เคยเล่นกองโจรนะครับถ้าล่มเพื่อนไม่ได้นะครับก็ ส่วนใหญ่จะแพ้ครับไม่ก็เสมอครับนะครับ แบบนี้เราจะฆ่าฮอตไหม ทำลายฮอตไม่เอาดีกว่า เดินขึ้นไปแล้วเราเส้นเจ้าที่ เขากินกินแล้วเข้ากินนะครับไปครับ เข้ากิน3เลยนะครับ โยนครับ จังหวะนี้กินก็เข้ากิน3เลยนะคู่ต่อสู้จะอุดไหมไม่อุดครับไม่อุดก็กิน2เข้าไปโดนฆ่าฮอตตอนนี้มี4ต่อ3หมากสีส้มจะกักอยู่หรือเปล่าครับเรามาลุ้นดูนะครับในตำแหน่งนี้นะครับหนีไป20หรือ19ดิเข้ามุมไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ถึงกับชะงักครับเอาไงดีเอ่ยนะครับ ก็ต้องคงต้องคุมนะสุดท้ายก็ต้องมาคุมสายกลางนะครับ หมายเลข18แล้วก็ลงไปที่32อะไรประมาณนี้นะครับ คู่ต่อสู้มาจริงๆครับ เราก็เข้ามุมครับ เพื่อเป็นการกดดันนะครับ กดดันฮอตเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เดินอะไรดีหมายเลข5ดีกว่านะครับ ต้องค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินหมายเลข9ขึ้นไป แล้วก็เดิน14เลยครับ ตั้งรอไว้ต่อนะครับ ถ้าเปิดเบี้ยเมื่อไหร่ก็คือได้แลกกันนะครับ เราก็จะเดินหนีนะครับ เดิน ตัวนี้ไปหมายเลข7นะครับ จินก็คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ